การันตีได้นะครับเพราะว่าเฮาเป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์อิเซกิที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทยสามปีซ้อนครับพ่อแม่พี่น้องสามปีซ้อนนะครับบ่ได้จกสลากได้นะครับเขามอบให้นะครับมาจากผลงานนะครับการขายนะครับการบริการหลังการขาย อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับกลับมาพบกันยามเช้านะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับมีรถเข่าสต็อกมาสองคันนะครับรถมาส่งนะครับรถมาส่งใหม่เพิ่มนะครับเข่าสต็อกเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเป็นรุ่นใดนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้นะครับรถสีน้ำเงินไข่ญี่ปุ่นในรถอิเซกินะครับ กะตัวนี้นะครับแฟนพันธุ์แท้หูจักกันดีนะครับ โตยอดฮิตเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวไฮของเฮานะครับ เอ็ม ที ห้าห้า สี่ นะครับตัวนี้ห้าสิบสี่แรงมานะครับ ตัวนี้ขวัญใจ ชาวไฮนะครับสายไล่สายดันนะครับสองคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับสี่สูบ Direct Injection นะครับ สองพันแปดร้อยซีซีนะครับเครื่องยนต์ใหญ่กระบอกสูบใหญ่นะครับ แรงสั่งได้นะครับแน่นอนนะครับตัวนี้แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับมาพร้อมห้องโดยสารขนาดใหญ่สะดวกสบายนะครับเบิ้งนะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ผู้อ้วนผู้สูงผู้ใหญ่รับได้สบายแน่นอนนะครับรับได้สบายแน่นอนนะครับ นะครับตัวนี้นะครับใบมีดดันดินหนานะครับขนาดเมตรแปดสิบนะครับขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับกว้างนะครับดันดินดีเบิ้งนะครับความโค้ง ครับ ถือใจพ่อแม่พี่น้องสายดันอยู่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะครับสามารถ เข้าใจกันดีนะครับบ่ต้องเว้าหลายนะครับเข้าใจกันดีนะครับเข้าใจกันดีสายดันสายแห้ง ตัวนี้มาติดตั้งกรองอากาศแบบเปียกนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับมีทั้งกรองแห้งกรองเปียกนะครับตัวนี้ได้สอง สองสั้นเลยนะครับดังนั้นสายฝุ่นสายมักมนบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านขี้ตมบ่ต้องย่านขี้ฝุ่นบ่ผิดครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องย่านขี้ฝุ่นเนาะ นะครับห้องโดยสารไงสะดวกสบายนะครับ อ่าผมลืมว่านะครับขั้นหน้านะครับขนาดใหญ่นะครับขั้นหน้าขนาดใหญ่พร้อมรูระบายแรงดันระบายอากาศนะครับยืดอายุการใช้งานนะครับ ใช้กันไปโดนๆนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะครับ ใบมีดดันดินหนามาพร้อมระบบ cushion valve นะครับเนาะ ปรับ ความลึกในการไถอัตโนมัติในการปรับดินอัตโนมัติในการใช้ใบดันอัตโนมัตินะครับเนาะ ครับมาช่วงหลังนะครับมาช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายของมันนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีกระบอกซอยยกนะครับเห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้องกระบอกซอยยกอ่าติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ เฮ็ดให้ยกน้ำหนักดีๆนะครับบ่ บ่เด้งบ่โดดบ่ไงคือบ้านเฮาบ่ยอกอ่าครับไปบ่ยอกนะครับ สบายสบายนะครับ ทนทานงานหนักแน่นอนนะครับฐานล้อหลังปรับได้เจ็ดระดับนะครับฐานล้อหลังปรับได้เจ็ดระดับนะครับ นะครับนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับสเปคคร่าวๆนะครับ นะครับสเปคคร่าวๆนะครับ เนาะ ตัวนี้เริ่มต้นนะครับตัวรถไปดันอยู่ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับเจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเจ้าของได้นะครับเป็นเจ้าของได้ ในราคาที่เอื้อมถึงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่านบริษัทตีเพชรอีซูลิสซิ่งครับดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังบอ อ่าวอลฮอตโปซอยดองซอยดาวเนาะจังสนใจจังสอบถามกันมานะครับโปซอยดงซอยดาวนะครับ ท่านดาวเราดันนะครับธรรมดาอยู่แล้วนะ จัดไปสายเปว่าสั่นอืมครับ จบทุกขั้นดันทุกเคสมาขั้นนี้คือกันครับขั้นนี้ก็เป็นอิเซกินะครับ เอ็ม ที ห้าห้าสี่คือกันนะครับนะครับที่เข้ามาสดๆร้อนๆมื้อนี้นะครับสดๆร้อนๆมื้อนี้นะครับสดๆร้อนๆมื้อนี้เลย หัวแต่มาฮอดร้านเลยนะครับหัวแต่มาฮอดร้าน เอ็ม อี ใหม่ๆนะครับพร้อม รอเป็นเจ้าของนะครับ นะครับแต่ว่าก็ บอกง่ายคือก็มีลูกค้าจับจองไว้แล้วละเพิ่นก็กำลังถ่ายเฮ็ดสัญญาอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องทาง อำเภอห้วยเม็กนะครับกับ อำเภอหนองกรุงศรีนะครับเพิ่นก็จับจองไว้แล้วนะครับผู้ละคันนะครับก็ อยู่ในระหว่างการทำสัญญานะครับอยู่ในระหว่างการทำสัญญานะครับ งามๆใหญ่ๆงามๆนะครับใหญ่ๆงามๆนะครับผม เจ๋วๆไปเลยนะครับเจ๋วๆไปเลยนะครับ ครับผู้ใดนะครับสนใจโปรโมชั่นรายละเอียดพิเศษนะครับรายละเอียดพิเศษนะครับ สามารถโทรมาสอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับเนาะ รายละเอียดพิเศษนะครับโทรมาสอบถามได้เลยพ่อแม่พี่น้องนะครับ เหตุงานซุมือนะครับ วันอาทิตย์ก็โทรได้นะครับ นะครับวันอาทิตย์ก็โทรได้สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องในเขตกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมมุกดาหารแล้วก็อุดรธานีบางส่วนนะครับเฮาดูแลอยู่นะครับมีทีมสร้างบริการฮอตไลน์นะครับ การันตีได้นะครับเพราะว่าเฮาเป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์อิเซกิที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทยสามปีซ้อนครับพ่อแม่พี่น้อง สามปีซ้อนนะครับบ่ได้ยกสลากได้นะครับเขามอบให้นะครับมาจากผลงานนะครับการขายนะครับการบริการหลังการขายติดต่อยอดได้นะครับสำหรับการขาย อะไรมีนะครับรถดีสร้างพร้อมนะครับ มาที่ศูนย์เฮาได้เลยคลังเกษตรยนต์นะครับผม ครับ มีปัจจุบันนี้มีอยู่สามสาขาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่อำเภอกุชินารายกาฬสินธุ์สำนักงานใหญ่ ระดับที่สองก็อยู่ที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับแล้วก็ สาขาน้องใหม่ล่าสุดอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไม้ส้มกันเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยามเช้านะครับยามเช้า วันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เลขบอกเด้ มื้อนี้เลขบอกอย่าลืมมื้อนี้เลขบอกออกมื้ออื่นมื้อสั่นมื้อนี้วันครูนะครับก็สุขสันต์วันครูกับคุณครูอาจารย์ทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณที่สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับเนาะให้ความรู้นะครับกับผมมาคือกันนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็ พอสำนี้ก่อนนะครับเนาะครับ สวัสดีครับ